โอ้คอกนี้ดกขนาดพี่น้องเอ้ยคอกนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนครับผม มื้อนี้กา ผมก็ได้ย้ายมาอยู่ฟาร์มเก่าเลยครับพี่น้องหลังจากที่แบบไปดูแลอีกฟาร์มหนึ่งฟาร์มน้อยครับพี่น้องให้เฒ่าแก่ครับเป็นหมูขุนตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ฟาร์มใหญ่ครับคือเก่า จะมีแม่พันธุ์อยู่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าตัวครับพี่น้อง กับมื้อนี้จะพาพี่น้องไปเบิ่งกันครับว่า หมูแม่พันธุ์ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าตัวนี่ มันจะหลายส่ำใดครับพี่น้องกลับไปเบิ่งกันเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จะเป็นคอกแม่พันธุ์นะครับ อาหารก็จะเป็นแบบซี่เลยครับพี่น้องล้างอาหารพี่น้องนี่ล้างอาหารครับจะเป็นแบบซี่ครับ จะเป็นแบบกระปุกแล้วก็ปั๊มอาหารใส่ใส่ครับพี่น้อง นี่ครับ พูนกับสุดฮอตพูนแล้วพี่น้องพูสุดฮอตพูนเลยครับพู พูครับสุดฮอตพูนเด้อครับเด้อพูเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปเบิ่ง อีกฝั่งหนึ่งครับ ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นอีกคอกหนึ่งครับที่ว่าเป็นคอกผสมพันธุ์ครับแต่ว่าคอกนี้นี่คอกนี้น่ะจะมีหมูผู้พร้อมครับพูดทางฝั่งพูนครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งฝั่งนี้ก่อนนะครับเด้อ เนี่ย อันนี้ก็เป็นคอกที่สองครับพี่น้องหลังจากคอกเมื่อกี้นี่เนาะ นะครับ มันก็จะสุดฝั่งนั่นแล้วก็จะอ้อมไปฝั่งพูนครับพี่น้องพู ฝั่งพูนครับผมจะให้เบิ่งคร่าวๆด้วยพี่น้องเด้อย้ำว่าคร่าวๆครับรอบนี้คลิปนี้ นี่เป็นหมูผู้เอาไปล่อหมูแม่ครับพี่น้องนี่ก็จะเอาหมูแม่หลังจากหย่านมได้ สามมื้อครับพี่น้องจะเอาหมูแม่มาใส่นี่ครับไว้ล่อครับ หลายแห้งครับพี่น้อง ฟาร์มนี่ พันห้าร้อยตัวพันห้าร้อยกว่าตัวครับพี่น้องเอ้ย คอกผสมพันธุ์ยังมีอีกหลายคอกเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งพุ่นครับอันนี้ก็เป็นแผนกผสมพันธุ์อีกอีกฝั่งหนึ่งเลยครับพี่น้องนี่ ก็จะเป็นคล้ายๆกันครับคอกอะไร ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึงครับพี่น้องไปนี่ ฝั่งนี้ก็แม่นได้พี่น้องนี่ผมก็จะบ่ย่างเข้าไปเด้อครับเด้อ มันก็สิหลายโพดนั่นนะครับสิแบบเวลามันก็สิบ่พอครับเพราะผมก็ต้องไปเฮ็ดงานนี่ครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึงพี่น้องนี่คือกันเลยครับก็เป็นคล้ายๆกัน แล้วก็มาข้างหลังมานี่ครับพี่น้อง ข้างหลังชั้นล่าง ชั้นล่างนี่ครับนี่ก็จะเป็น หมู เป็นคอกหมูที่รอผสมอีกครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งคอกหมูคลอดครับพี่น้องมานี่แผนกทำคลอดนะครับเด้อ ครับอันนี้ก็คลอดแล้วเมื่อวานนี่ครับก็เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องตัดหางเรื่องตอนไข่เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปไปอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง ลูกหมูกระดกอยู่นะครับเด้อนี่ นอนตัวนึงก็นอนก็มีครับ นี่ตัวนี้เพิ่งคลอดใหม่ๆเลยครับพี่น้องนี่ ได้จากตัวแล้วเนาะนี่หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ได้สิบสามครับพี่น้อง ได้สิบสามตัวแล้ว ครับ โอ้คอกนี้ดกขนาดพี่น้องเลยคอกนี้ สองสี่หกแปดสิบสิบสอง สิบสาม ยอดทางเบิดยอดยอดทางเบิดที่คลอดนี่ สิบเก้าตัวครับพี่น้องนี่คลอดทางเบิดน่ะสิบเก้าตัวเน่าตัวหนึ่งตายห้าครับพี่น้อง โอ้โต หลายหลายครับพี่น้องหลายอยู่ ใครได้ไปเบิ่งเทิงๆครับพี่น้องมานี่ ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคอกคลอดอีกคอกนึงครับ ปูนฝั่งคุณมันก็จะเป็นล็อกๆไปครับพี่น้องเป็นห้องๆไปครับ ผมก็จะพาเบิ่งคร่าวๆด้วยครับพี่น้องเด้อ บ่ได้พาเบิ่งละเอียดครับ นะครับ เป็นล็อกๆไปครับ เมื่อก่อนก็อยู่นี่ก็จะใช้เป็นแบบเครื่องให้อาหารอัตโนมัติครับพี่น้องนี่นี่เป็นแบบระบบคอมพิวเตอร์ครับระบบใช้ระบบอินเทอร์เน็ตครับ พอใช้ไปโดนแล้ว มันบ่ดีครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าช่วงเน็ตล่มหรือว่า หมูบางตัวมันก็กินอาหารบ่กินอาหาร มันเฮ็ดยากครับพี่น้องก็เลยเปลี่ยนมาใช้แบบระบบเป็นกระปุกขึ้นนี่ครับแล้วก็ใช้คนดึงเอาเวลาให้อาหารจะดึงสายทีเดียวนะครับพี่น้อง แล้วมันก็อาหารจะลงครับแบบที่จะง่ายกว่าครับ แบบระบบไอ้ใส่คอมนี่ก็ ใช้ได้ประมาณปีนึงครับพี่น้อง ก็เลิกใช้เลยครับ มันก็จะเป็นล็อกๆครับพี่น้องแบบนี้นะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไอ้ หลังจาก หย่านมแล้วครับเป็นหมูอนุบาลแล้วก็เป็นหมูขุนมานี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง นี่คอกหมูอนุบาลหลังหย่านมนะครับพี่น้อง ครับ ฝั่งนี้ก็จะเต็มเบิดครับพี่น้องนี่แถวนี้เต็มเบิดเลยหมูหลายครับ ระบบการให้อาหารก็จะเป็นแบบ เอาลงใส่ถังนี่ครับพี่น้องอาหารนี่เทใส่ถัง กินอาหารนมครับ หลังจากกินอาหารนมเสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารเบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามไล่ไปเรื่อยนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคอกว่างครับ เตรียมที่จะใส่หมูอาทิตย์หน้าครับ นี่ครับนี่ เตรียมที่จะใส่หมูอาทิตย์หน้าพี่น้องนี่แถวนี้ อาทิตย์หน้าก็จะมาลงนี่ครับ ไปเบิ่งคอกต่อไปครับพี่น้องมานี้ หลังจากย้ายจากคอกอนุบาลไปแล้วก็จะเป็นคอกหมูขุนครับหมูขุนรุ่นน้อย เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ไอ้นี่ก็เป็นแบบ มองล่างเท้าขาเชื่อเลยครับพี่น้องเด้อ นี่ครับหลังจากอนุบาลได้ สองถึงสามอาทิตย์ ครับพี่น้องก็ลงมานี่ครับ ฝั่งนี้ มันก็จะเป็นห้องเป็นล็อกไผล็อกมันอยู่แบบซี่ครับพี่น้องนะ นี่ครับ อยู่เมืองนอกนี่อากาศหนาวต้อง ใส่ไฟหลายพี่น้องใส่ความร้อนสูงนะครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง ก็เดี๋ยวไปเบิ่งอีกรุ่นหนึ่งครับพี่น้องบ้านนี้ ผมก็จะบอกเข้าไปแล้วพี่น้องเด้อให้เบิ่งภายนอกครับนี่ นี่ครับประมาณนี้ นี่ อีกสามข้อข้างหน้าก็จะเป็นรุ่นเดียวกันครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกรุ่นหนึ่งครับ ส่วนอุณหภูมิยังก็จะมี กล่อง control นะครับพี่น้องนี่กล่อง control อุณหภูมิครับนี่ จะมีทุกห้องเลยครับ control เกี่ยวกับแบบอากาศดูดอากาศเข้าดูดอากาศออกนะพี่น้อง จะมีกล่องควบคุมครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องในฟาร์มนี่ ส่วนหมูใหญ่ๆที่แบบรุ่น รุ่นในร้อยกว่ากิโลขึ้นก็ จะไปอยู่ฟาร์มอื่นส่วนมากเพราะว่าเถ้าแก่อยู่นี่จะขายแบบ หมูรุ่นใน สามสิบห้าสี่สิบโลนะพี่น้อง ขายขายทั้งเบิดเลยครับ ถ้าถ้าบ่ขายก็ เพื่อนก็จะเอาไปแบบฟาร์มอื่นของเพื่อนครับเพราะว่าเพื่อนมีหลายฟาร์มครับพี่น้อง เถ้าแก่นี่จะมีอยู่ห้าฟาร์มครับ ฟาร์มหมูเพื่อนเป็นฟาร์มลูกเป็นฟาร์มลูกของฟาร์มนี่ฟาร์มอื่นจะน้อยครับ แต่ฟาร์มฟาร์มนี่จะใหญ่กว่าหมูครับพี่น้อง บรรยากาศโดยรอบก็เป็นประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ อันนั้นก็จะเป็นรถรถหัวอาหารหมูครับอันนี้ก็จะเป็นถังใส่อาหาร เวลาเวลาอาหารให้หมูกินก็จะเอาใส่ถังนี้ครับ ถังซุปนี้พี่น้องนี่ ก็จะ สั่งมาแล้วก็มาลงครับ อาทิตย์หนึ่งประมาณสองเทื่อครับพี่น้อง เครื่องกดก็เป็นเครื่องอัตโนมัติครับ ตื่นเช้ามาก็ กดสวิตช์เลยครับพี่น้องบ่ได้แบกบ่ได้หยังเนาะก็สบายอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีก อีกทางหนึ่งครับพี่น้องบรรยากาศข้างนอกข้างหน้า นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเขต ฟาร์มของเถ้าแก่เบิดเลยครับ ก็จะมีแมคโครแบบที่อยู่สองคัน รถขายหมูจะอยู่มีอยู่สามคันครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นถังปั่นขี้ครับอันนี้ก็จะเป็นโรงเก็บขี้เก็บขี้เลื่อยแล้วก็มีหมูเศษที่เหลือขายครับจะไว้นี่ครับเลี้ยงไว้ขายต่อ อันนี้ก็เป็นทั้งๆที่ผมพาไปเบิ่งเมื่อกี้ก็จะเป็นในหมูคลอดครับพี่น้องหมูคลอดข้างล่างจะเป็นหมูผสมพันธุ์ ตึกนี้ตึกนี้จะเป็นในข้างล่างจะเป็นผสมพันธุ์แล้วก็อีกฝั่งหนึงจะเป็นคลอด แล้วก็ข้างบนนี่จะเป็นใน ผสมพันธุ์แล้วก็ชั้นสามจะเป็นใน หมูอนุบาลครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบ้านผักครับผมก็จะนอนอยู่นี่พี่น้องนี่ นอนอยู่ตู้คอนเทนเนอร์ครับ นี่ครับรถขายหมูก็จะเป็นแบบซี่พี่น้องนี่ จะเป็นสองสั้นครับมีอยู่สามคัน อันนี้ก็เป็นรถไก่ขี่ครับพี่น้องนี่ ไอ้สีเขียวๆนี่ ตรงนี้จะเป็นบ่อบำบัดครับบ่อบำบัดน้ำ ของฟาร์มนี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งไอ้หมูเศษหมูเหลือที่แบบเหลือจากขายเหลือจากหยังนะพี่น้องก็จะมาเลี้ยงไว้แบบคอกขี้เลื่อยครับ จะอยู่ในคอกนี่ นี่ครับพี่น้องไง หมูเศษหมูเหลือจะเอามาใส่ไว้นี่ครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นหมองทิมขี้ครับพี่น้องเวลาขี่มาทิมก็มาทิมใส่นี่ถ้าหมูตายก็ เอามาทิมใส่นี่แล้วก็เอาไมโครถมครับพี่น้อง ถมหมูตายไว้ครับ นี่ อันนี้หมูเศษครับพี่น้องนี่ ข้างบนพูนก็จะเป็นแบบ สวนของคนเกาหลีแหละพี่น้องเป็นปลูกผักปลูกหญ้านะครับแต่ตรงนั้นน่ะตรงเนินเขาตรงนั้นน่ะที่โล่งๆน่ะเป็นไอ้ฟาร์มงัวครับของฟาร์มงัวเพิ่นปลูกหญ้าไว้ หน้าหนาวนี่มันจะบ่ตายเลยพี่น้องหน้าหญ้าหน้าหนาวนี่มันจะงามครับบ้านนี้เนาะ แล้วเขาเจ้าหลังจากไอ้หิมะตกแล้วก็เพิ่นก็จะมาเกี่ยวหญ้าครับวันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งไอ้ ห้องพักของผมครับพี่น้องห้องพักของผมบ้านนี้ ข้างบนบ้านพู้นก็จะเป็นห้องพักแบบคนงานทางเบิดครับพี่น้องเป็นห้องเป็นห้องแยกห้องไผห้องมัน แต่ว่าผมนี่จะนอนอยู่ข้างล่างครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์พี่น้อง อยู่ข้างบนผมบ่มักไหมครับผมอยู่มักอยู่ข้างล่างครับ ห้องก็ค่อนข้างที่จะหกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับของผมก็จะเป็นครัวในโต๊ะแล้วก็ เป็นห้องพักครับนี่ครับพี่น้องเป็นแบบนี้ห้องนอนครับ ก็บ่มีตู้ผ้าดอกพี่น้อง ก็สำหรับเงินเดือนก็ ก็ได้หลายอยู่นะครับพี่น้อง ถ้าใครอยากมาเฮ็ดงานเมืองนอกผมว่า งานประเทศเกาหลี ก็เป็นอีกหนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับพี่น้อง ที่จะให้เฮามาหาเงินได้เนาะเนาะ มาตั้งโตครับพี่น้อง ผมก็มารอบที่สองแล้วครับประเทศเกาหลีก็ได้ อยู่บ้านเฮาผมว่าโอ้ผมหาเงินบ่ได้ครับพี่น้อง หาได้น้อยครับเงินเดือนก็น้อยๆเนาะมาอยู่นี่อย่างต่ำ สตาร์ทเริ่มแรกหานู่นหานี่เนี่ยเหลือประมาณ หกหมื่น ครับพี่น้องขั้นต่ำเนาะขั้นต่ำสำหรับคน เริ่มงานใหม่ครับพี่น้อง ได้อยู่แล้วครับ ห้าหมื่น กว่าบาท หกหมื่น นี่ได้อยู่แล้ว สำหรับผมผมก็อยู่หลายปีแล้วเนาะพี่น้อง ก็อยู่ที่เฉลี่ยค่านู่นหักนู่นหักนี่ หักฝากหักนั่นหักนี่เนาะครับพี่น้องเนาะแต่ก็บ่รวมหักค่าอยู่ค่ากินนะครับ เพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นเป็นคนออกให้เบิดครับ ผมก็จะหักเป็นแบบหักฝากหัก ซื้อของอย่างอื่นครับเฉลี่ยแล้วเหลือประมาณ เจ็ดหมื่น บาทครับเดือนหนึ่งผมคนเดียวเนาะสำหรับผมคนเดียวแฟนผมนี่ก็ อีกต่างหากครับเงินเดือนอีกต่างหากนึง ก็จะบ่เท่าผมเนาะครับเนาะก็จะน้อยลงกว่าผมอีกเพราะว่าเป็นผู้หญิงครับแล้วก็แฟนผมก็เพิ่งมาครับ ก็เงินเดือนก็เลยยังยังได้บ่หลายครับพี่น้อง สำหรับคลิปหน้าคลิปในผมจะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการตอนการตัดเฮ็ดทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับแผนกนั้นแผนกนี้หรือว่าวิธีเฮ็ดอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ ถ้าผู้ใดอยากให้ผมเฮ็ดเกี่ยวกับคลิปอย่างนี้ ก็คอมเมนต์ถิ่มมาไว้ครับพี่น้องคอมเมนต์ฝากไว้นะครับเด้อ ผมก็จะเฮ็ดคลิป ลงให้พี่น้องเบิ่งครับ อันใดที่ผมเฮ็ดได้ผมก็จะเฮ็ดอันใดที่ผมเฮ็ดบ่ได้ผมก็ บ่ได้เฮ็ดนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ